ผมทำบ่อเลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงจุลินทรีย์ไปครับ ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาตินั่นแหละครับ เอาเศษอาหารครับที่เรากินเหลือ เอามาเท ไว้ใน บ่อปูนครับที่แตกๆครับที่มี ช่องทะลุประมาณนี้ครับ ที่ไม่ได้ปิดสนิทครับ ข้างล่างก็เอาดินใส่ไปประมาณหนึ่งครับ ข้างบนนี้ก็เป็นเศษอาหารก็จะเติมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ เอาดินเอาแกลบมากบ ให้เขาหมักอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยว ผมคิดว่า ไส้เดือน ที่อยู่ในดินหรือว่าจุลินทรีย์เขาก็จะ มุดเข้ามาเองครับ ถ้าเกิดย่อยได้ที่ครับ <laughs> ต้องเอาดินมากบเศษอาหารไว้ครับ ไม่งั้น ก็จะมีกลิ่นครับ ก็จะค่อยๆเติมเศษอาหารลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ เติมดินกบ ขึ้นมาเรื่อยๆครับ อาจจะต้องหาอะไรมาปิด มาทับซะหน่อยครับ เพราะว่า มันอาจจะมีหนูครับ มา คุยหาเศษอาหารที่อยู่ข้างล่างครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนช่วงเช้าๆครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ศูนย์หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ เป็นเช้าของวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มีลมเย็นๆพัดมาครับ วันนี้ เมื่อคืนหนาวครับ เช้ามาก็หนาวครับ มีลมพัดเย็นๆครับ รู้สึกว่า จะหนาวกว่าทุกวันครับ นอนแทบไม่อยากจะ ไม่ใช่ไม่อยากจะตื่นครับ ไม่อยากจะลุกจากที่นอนครับ เพราะว่า อยู่ในผ้าห่มแล้วมันอุ่นดีครับ พอตื่นขึ้นมา สัมผัสกับ อากาศภายนอกรู้สึกว่าจะหนาวหนาวเย็นๆครับ ลมอาจจะนิ่งๆครับ แต่ว่าอากาศ ก็เย็นครับ ดีขึ้นมาหน่อยครับที่ตื่นเช้ามาผมได้มีที่ออกแรงออกกำลังกายครับ มาขุดดินคุ้ยดิน เอาไปหมักใน บ่อปูนเมื่อกี้แหละครับ ที่หมักเศษอาหารไว้ ก็พอให้ร่างกายได้อบอุ่น ได้เหงื่อขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะเหงื่อจะไม่ ซึมออกมาจนไหลโซกครับ แต่ว่า ความอบอุ่นในร่างกายก็เกิดขึ้นมาครับ ถ้าเราได้ออกแรงครับ นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับ เหมือนเอ็กซ์ไซส์ครับ <laughs> เหมือนออกกำลังกายช่วงเช้าๆครับ ออกกำลังกายด้วยการมา โกยดินนี่แหละครับ ก็จะค่อยๆโกยดินบริเวณนี้ครับ ที่จะทำเป็น ที่เดินของไก่นั่นนะครับ แต่ทำยังไม่เสร็จครับ ดินก็ยัง กอง ตอนแรกว่าจะโกยไป กองสุมไว้ตรงนู้น แต่ว่าดูแล้ว เยอะเกินครับ ต้องหา วิธีหาทาง แบ่งปันออกไปบ้างครับ จะได้กระจายไว้หลายๆที่ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า จะสะสมดินหมักดินไว้ครับ ถ้าหมักยิ่งนานยิ่งดีครับดินเขาจะย่อยสลายจุลินทรีย์ก็จะเยอะขึ้นครับ การไปปลูกต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้ รากเดินได้ดี แล้วก็ มีธาตุอาหารที่ เอาดูดไปเป็น อาหาร เลี้ยง ใบเลี้ยงดอกเลี้ยงผลได้ดีขึ้นครับ ถ้าเกิดดินที่เราหมักไว้ยังย่อยสลายไม่ดี ก็จะมีทั้งความร้อนครับ แล้วก็ดินยังหยาบๆประมาณนี้ครับ ธาตุอาหารก็ยังไม่ย่อยสลายดี ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยโตครับ เท่าๆที่ผมได้เรียนรู้มาครับ สังเกตมาประมาณนี้ครับ ที่พูดมาก็เฉพาะในลักษณะของดินทางกายภาพเท่านั้นครับ ก็คือไม่ได้เจาะลงลึกถึงว่า ในเนื้อดินอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมี อย่างอื่นครับ ความเข้มข้นของความเป็นกรดเป็นด่างประมาณนี้ครับ ผสมเจือปนเข้ามาด้วยก็ต้องไปทดลองทดสอบกันเองครับ ต้องมีเครื่องวัดครับ แต่ว่าผมปลูกแบบธรรมชาติครับ ปลูกไปแบบง่ายๆครับ ก็คือ อาศัยเนื้อดินเป็นหลักครับ คือคือดินถ้าคิดว่าหมักได้ดีแล้วก็ดินย่อยสลายมีเศษ อินทรีย์วัตถุเยอะๆก็ถือว่าดินดีแล้วครับ พอไปปลูกไปก็แล้วแต่ว่าจะไปถูกธาตุกับต้นไม้ต้นไหนครับ ถ้าเขา ชอบดินที่เราหมักเขาก็เจริญเติบโตครับ แต่ถ้าเขาไม่ชอบครับ ไม่ถูก ไม่ถูกโฉลกประมาณนี้ครับ ไม่ถูกธาตุประมาณนี้ครับ เขาก็จะไม่โตประมาณนี้ครับ ก็จะ พยายามปลูกพืชชนิดที่เขาชอบดินที่เราหมัก เพราะว่าการทำสวนแบบผมก็ไม่ได้พิถีพิถันถึงขั้นนั้นครับ ถึงขั้นที่ว่าต้องมาวัดค่าดินต้องมาวัด ความชื้นว่าความเป็นกรดเป็นด่างประมาณนี้ครับ แค่ หมักดินให้ร่วนๆก็พอครับ เอาไปปลูกครับ ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปลูกไปแบบเสี่ยงดวงนั่นแหละครับ <laughs> อาศัยโชคลาภครับ ในการปลูกพืชผักของผมครับ เหมือนตรงนี้ครับ นอกจากจะอาศัยโชคลาภ จาก ดินแล้วครับ ก็ยัง ต้องมาคอย อาศัย โชคลาภ ความโชคดีโชคร้ายจากไก่ครับที่จะมาจิกใบครับ ไม่ว่า วันไหนที่เขาออกมาเขาจะมาจิกครับ ตอนนี้ต้นมะเขือเทศที่กำลังแตกใบ ก็หมดไปเรียบร้อยครับ กุดครับ ใบ ไม่เหลือเลยครับ <laughs> เหลือแต่ต้นครับ ก็ไม่รู้ว่าอร่อยอะไรนักหนาครับ กับผักที่ผมปลูกครับ นู่นครับพ่อโจรกับแม่กุมภา ผมก็ปลูกไปแบบนี้นะครับ ปลูกเอาความสุขความสดชื่นครับ บางต้นก็ ใบก็แทบจะ ไม่มีครับ งิกๆงอๆแต่ว่าพอมีลูกออกมาผมก็ดีใจแล้วครับ ภูมิใจแล้วครับ ภูมิใจในฝีมือครับ ก็ดูแลเลี้ยงดูกันไปครับ ต้นไม้ ตะไคร้ก็เริ่มจะ เป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มจะเป็นกอครับ เริ่มจะอวบขึ้นครับ จากที่ เพาะไว้ในกระถางเล็กๆ ต้นเขาก็เล็กๆ รีบๆครับ ขิง ก็ต้อง มาเติมดินขึ้นมาครับ ก็จะจะก็ยังไม่ได้เติมครับ แต่ว่าต้นก็ยังอยู่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ นับวันก็ ยิ่งเจริญเติบโตครับ ก็คือยิ่งนานวันก็ยิ่ง เจริญเติบโตนั่นแหละครับ จนพิษหูพิษตาครับ จากที่ เอามาปลูกแรกๆก็ต้นเล็กๆแก่นๆเหลืองๆครับ ตอนนี้ อาจจะถูกธาตุกระดินตรงนี้ครับ ใบก็เขียวขึ้น ต้น อวบขึ้นประมาณนี้ครับ ทั้งมะเขือเทศทั้ง ต้นใบยี่หร่าต้น ขึ้นช่ายครับ แล้วก็ จิงจูฉ่ายครับ อยู่ในนี้รวมกันทั้งหมดครับ แม้กระทั่งต้นหอมครับ ก็เริ่มจะแตกกอแม้ว่าจะใบเล็กๆครับ ส่วน สะระแหน่ผมน่าจะไม่ถูกธาตุกระดินตรงนี้ครับ <laughs> ใบ ยิ่งยิ่งนานวันก็ยิ่ง สวนทางกับวันเวลาครับ ก็คือ แทนที่จะยิ่งนานก็ยิ่งโตขึ้น แต่ตรงนี้ก็คือยิ่งนานยิ่งเล็กลงครับ เล็กลงจน นี่ครับ จนแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ สะระแหน่ผมครับ ส่วนแตงกวาตรงนี้ก็คงจะ ขุนไม่ขึ้นแล้วครับ ต้นเขาก็คงจะ เท่านี้ครับ ก็คืออายุประมาณหนึ่งก็คือเสริมโปรตีนไม่ทันครับ ก็เหมือนคนครับ ถ้าขาดสารอาหารตั้งแต่เด็กๆก็จะ รูปร่างก็จะไม่ค่อยโตครับ ก็จะแค่แค่แก่นๆ ขาดนมขาดโปรตีนประมาณนี้ครับ ถึงจะอายุเยอะก็จะ ตัวเล็กๆครับ ผิดกับ เด็กที่เลี้ยงดูมาอย่างดีตั้งแต่ต้นครับ ได้รับสารอาหารครบถ้วน ก็จะเติบโตแข็งแรงแล้วก็มีรูปร่างโครงสร้างที่ ใหญ่โตครับ สูงประมาณนี้ครับ กระดูกและก็กล้ามเนื้อพัฒนาอย่างเต็มที่ครับ ทั้งสมองด้วยครับ ก็เปรียบเทียบกับคนครับ เปรียบเทียบไปแบบมั่วๆนั่นแหละครับ ตามจินตนาการของผมครับ อันนี้ก็ใบยี่หร่า ส่วนมะเขือเทศตรงนี้ก็ยัง ยังพอมีใบเหลือครับ ส่วนทางนู้นแม่กุมภากับพ่อโจ้นออกมาทีไรก็มาจิกครับ ไม่รู้ว่าจิกประชดผมหรือเปล่า อาหารก็มีให้ครับ ข้าวเปลือก น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ครับ มาถึงตรงนี้ก็จะมาอัปเดต ระเบียงคอกไก่ผมนะครับที่ทำไว้ เมื่อวานตอนเย็นก็มาทำแผงหลังคาข้างบนเรียบร้อยครับ เอาไว้เปิดประทุนครับ เวลาที่ผมจะเข้าไปเก็บไข่หรือว่าเข้าไปกวาดเศษขยะกวาดมูลของไก่นะครับ ในคอกจะได้ง่ายๆครับ แต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยครับ แค่ทำเป็นโครงร่างไว้ครับ เอาเชือกมามัดๆให้เข้าให้โครงรูปไว้ก่อนครับ ตรงส่วนยึดก็เอาตาข่ายครับ เอาเหล็ก เขาเรียกเหล็กอะไร เหล็กไวเมดประมาณนี้ครับ ที่เขาเอาไว้เทปูนนั่นแหละครับ เป็นเส้น เป็น เป็นตารางครับ เอามาเป็น เป็นแผงครับ เป็นแผงยึดลวดตาข่ายเส้นเล็กๆอีกทีนึงครับ ผมก็เอาสแลนมาคุม ไม่ให้พ่อโจรเขามองเห็นน้องเมย์ครับ เพราะว่าพอเห็นกันทีไรเขาชอบจะคอมเมนต์กันครับ <laughs> นี่ครับก็จะยกขึ้นได้ครับ เดี๋ยวผมต้องเสริมความแข็งแรงด้วยการเอาเหล็กเส้นที่เส้นใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็อาจจะเอาไม้ครับมาพาดตรงนี้ครับทำเป็นให้เขาได้ได้วางได้อย่างมั่นคงครับ ไม่ยวบยาบครับ และเวลายกจะได้ยกง่ายๆ ไม่ไม่เกี่ยวตรงนู้นตรงนี้ครับ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยตามขอบก็จะมัดก็จะพันให้ให้แน่นหนาขึ้นครับ ก็สามารถยกยกขึ้นได้ประมาณนี้ครับ ได้ทั้งแผงครับ อย่างน้อยๆก็ยังเป็นช่องให้เราได้เข้าไปในเล้าไก่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าปิดตายแบบเมื่อวานก็คือทั้งไก่ทั้งคนเข้าออกไม่ได้ก็คงขังลืมครับ <laughs> ส่วนคอกของน้องเมย์ห้องนอนน้องเมย์ก็ยังพิจารณาอยู่ครับว่ากำลังจะหาแนวทางครับว่าจะขยาย อาจจะเติมระเบียงมาให้เขาแบบพ่อโจ้นกับแม่กุมภาก็ได้ครับเขาจะได้มีที่เดินออกมาจากห้องนอนครับ ได้เปลี่ยนบรรยากาศครับ แทนที่จะอุดอู้อยู่แต่ในห้องนอนครับกลัวเขาจะเซ็งประมาณนี้ครับ เผื่อได้หาเมียให้เขาครับ ในอนาคตข้างหน้าจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวครับ มามุมนี้อีกรอบครับ ผมสังเกตเห็นแม่กุมภาเขาน่าจะไข่ไข่ออกมาอีกใบแล้วครับนี่ครับ ใกล้ๆอยู่ตรงนู้นครับ มองแทบไม่เห็นครับ ดูครับไข่แม่กุมภาอยู่มุม สุดเลยครับ มุมลึกเข้าไปในคอกข้างในเลยครับ เมื่อวานผมก็ ใช้ไม้ยาวๆมาเขี่ยเก็บไป กินแล้วลูกหนึ่งครับ เก็บไปกินแล้วหนึ่งฟองนั่นครับ ไข่ของแม่กุมภาเพราะว่าถ้า ทิ้งไว้นั่นนานๆเขาอาจจะจิกกินเองครับ เพราะโจรก็มองๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ทำรังให้เขาเลยครับ เดี๋ยวทำ บริเวณนี้ให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวค่อยหารังมาให้เขาไข่เป็นที่เป็นทางครับ จะได้เก็บง่ายๆครับ อาจจะแขวนไว้มุมนี้ก็ได้ครับ จะได้ล้วงมือเข้าไปเก็บง่ายๆครับ เพื่อความสะดวกสบายใน ในการ ดูแลรักษาของเรานั่นนะครับ ก็เลี้ยงไก่ก็ ไม่ได้กินตัวครับ ก็กะเลี้ยงกินไข่ครับ เลี้ยงเขาไว้เป็นเพื่อนเอาไว้ดูเล่นครับ คลายเหงาเวลาเข้ามาในสวนครับ เห็นไก่เห็นต้นไม้ก็ ไก่ก็เหมือนเป็นตัวที่ทำให้เคลื่อนไหวมีชีวิตได้ขันได้กระพือปีกให้เราดูครับ ก็เหมือนกับ เกลียดตัวกินไข่นั่นแหละครับ แต่ว่าพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเกลียดไก่หรอกครับ ก็คือก็ รักเอ็นดูเขานั่นแหละครับ ก็เปรียบเปยเป็น สุภาษิตครับ ก็คือ เกลียด ตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงประมาณนี้ครับ ที่เขาพูดพูดกันมาครับ ก็จำเขาคำเข้ามาพูดครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ข้างนอกก็ยังไม่เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวต้อง เอาอิฐมาวางให้ให้ดีครับ กั้น ตรง ช่องข้างล่างครับ ไม่ให้มีรอยโหว่ครับ จะได้แนบสนิท ดูแน่นหนาขึ้นครับ แล้วก็จะทำให้โล่งๆเกลี้ยงๆก็จะ ดูดีขึ้นครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นนาข้าวเลยครับ เพราะว่าข้าวเปลือกที่ผม เอาไม้เขากินเขาก็กินทิ้งกินขว้างครับ พอหล่นลงมาเจอความชื้นก็ เป็นต้นกล้างอกขึ้นมาครับ นี่ถ้าเกิดไม่มีต้นไม้ ต้นฝรั่งอยู่ด้านบน ผมอาจจะทำเป็นนาข้าวก็ได้ครับ บริเวณนี้ครับ <laughs> อาจจะได้ทำนาอีกอีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากทำสวนเลี้ยงไก่ครับ แสงแดดอ่อนๆเริ่มโผล่พ้นขอบฟ้ามาแล้วครับ ความอบอุ่นก็คงจะ มาละลายความหนาวเหน็บไปได้ประมาณหนึ่งครับ พอถึงกลางวันครับ ก็พามาชมบรรยากาศสวนแบบเดิมๆนั่นแหละครับ เพิ่มเติมก็คืออาจจะมาอัปเดตบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้ทำไว้ในแต่ละวันครับ ทำไปวันละนิดวันละหน่อยครับ สวนผมไม่รีบร้อนครับทำไว้เพื่อเอาไว้รองรับให้ตัวเองได้ มีที่เข้ามา พักผ่อนหย่อนใจเข้ามาเดินเข้ามา หยิบนู่นจับนี่เหมือน หลอกตัวเองให้ให้ได้มีอะไรทำครับ จะได้ขยับร่างกายดีกว่า เข้าไปนั่ง จมปักอยู่ในบ้านครับ ก็อาจจะ ทำให้ เครียดหรือว่า ซึมเศร้าได้ครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขและก็ จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ